สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเมนูน้ำพริกดำตำกันแบบง่ายๆ วัตถุดิบก็จะมีหอมแดง น้ำมะขามเปียก น้ำปลา พริกชี้ฟ้าแห้ง พริกจินดาแห้ง ข่าแก่ กระเทียม ผงนัว น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น ขั้นตอนแรกเราก็จะมาคั่วพริกก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ คั่วพริกสุกดีแล้วก็ตักพักไว้ ต่อมาก็จะเป็นข่าแก่หั่นเป็นแว่นๆ กระเทียม หอมแดงที่ผ่าครึ่งแล้ว คั่วให้สุกทั่วถึงเลยนะครับ สุกทั่วแล้วก็ตักพักไว้ ต่อมาก็จะมาโขลกพริกที่เราคั่วไว้ในขั้นตอนแรก โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ พริกละเอียดดีแล้ว ก็ตามด้วยหอมแดง กระเทียม ข่าแก่ที่เราคั่วไว้ ลงไปโขลกให้เข้ากัน โขลกทุกอย่างละเอียดเข้ากันดีแล้ว ต่อมาเราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยนะครับ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว ถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลทรายก็ได้เหมือนกันนะครับ ตามด้วยผงนัว น้ำปลา เกลือป่น น้ำมะขามเปียก โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน โขลกให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ วัตถุดิบรายละเอียดผมจะเขียนไว้ใต้คลิป น้ำพริกดำตำกันแบบง่ายๆ ทานกับผักสดหรือผักพื้นบ้าน ยิ่งเข้ากันได้ดี สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากติดตามเพจเมนูเด็ดสไตล์พี่ศักดิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ